มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณย่าในต่างแดน พาทาน Wurstsalat หรือว่าสลัดไส้กรอกนะคะ คุณสาเป็นคนทำ <laughs> คุณย่าเป็นคนกิน ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนทำให้ดูนะคะ ก็จะมีไส้กรอก ซื้อเป็นเส้นที่เขาไอ้นี่มาแล้วนะคะ แล้วก็คุณย่าก็จะเอาถั่วอบมาโรยนะคะ ก็จะใส่ชีสเขาเรียกอะไร บ้านเรา ใส่ชีสที่เป็นไอ้ก้อนสีขาวๆ มันจะเป็นไอ้แผ่นใหญ่ ๆ นะคะ ชีสนะคะ อันนี้น่ะ แต่ว่าจะมาหั่นเป็นลูกเต๋า อันนี้ก็คือผักสลัดของเรานะคะ คือคุณย่าจะชอบทานสลัดแบบนี้ คือสลัดที่ไม่ใช้น้ำสลัดนะคะ สลัดแบบเพียวๆ ไม่ต้องมีน้ำสลัดราด คือจะกินเหมือนกินผักจิ้มน้ำพริกบ้านเราประมาณนั้นค่ะ ก็จะง่ายๆประมาณนี้นะคะ สลัดไอ้ไส้กรอก หรือว่าภาษาเยอรมัน Wurstsalat นะคะ แล้วก็สลัดผักสดไอ้ผักสลัดสด ขอโทษค่ะพูดผิดพูดถูก ผักสลัดสด คุณย่าจะชอบทานประมาณนี้ค่ะ คือผักสลัดที่ไม่ต้องมีน้ำสลัดราด กินเพียวๆเหมือนบ้านเรากินผักสดๆ จิ้มน้ำพริกอะไรประมาณนี้ มาค่ะมาเพื่อนๆ เชิญทานด้วยกันค่ะ แค่นี้นะคะง่ายๆ